ก้าวที่เปลี่ยนอเมริกา เมื่อสันติภาพเดินด้วยเท้าเปล่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร คุณจินตนาการออกไหมครับ ท่ามกลางถนนไฮเวย์ที่วุ่นวายในอเมริกา มีจีวรสีส้มกลุ่มหนึ่งกำลังเดินเท้าเปล่า ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ นี่ไม่ใช่แค่การเดินประท้วง และไม่ใช่การเผยแพร่ศาสนาแบบที่คุณเคยรู้จัก แต่นี่คือ Walk for Peace โครงการเดินเพื่อสันติภาพระยะทางกว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร จากเท็กซัสสู่วอชิงตันดีซี ในวันที่สังคมอเมริกันเต็มไปด้วยการแบ่งแยกทางการเมืองและความรุนแรง พระสงฆ์เอเชีย สิบเก้า รูป และสุนัขจรจัดหนึ่งตัว กำลังสร้างปรากฏการณ์ที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง เอ พี และ Fox News ต้องหยุดดู เพราะสิ่งที่พวกเขาทำคือการนำความสงบไปปะทะกับความวุ่นวายได้อย่างทรงพลังที่สุด เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า คณะสงฆ์นำโดยพระปัณณกราภิกขุ ออกเดินทางจากวัดฮวงดาวรัฐเท็กซัส เป้าหมายคือการเดินผ่าน สิบ รัฐ เพื่อส่งข้อความสั้นๆว่า สันติภาพเริ่มต้นจากภายใน แต่จุดที่ทำให้คนทั้งอเมริกาต้องหลั่งน้ำตา คือเหตุการณ์ในเดือนพฤศจิกายน เกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนขบวน ทำให้พระอาจารย์มหาดำ พระสงฆ์ชาวลาวได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องตัดขาซ้าย ในวินาทีที่คนทั่วไปอาจจะโกรธแค้น แต่พระอาจารย์กลับตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มและบอกว่า หากการเสียขาของท่านช่วยให้คนตระหนักถึงความเมตตาและการให้อภัยได้ ท่านก็ยินดี นี่คือจุดเปลี่ยนครับ จากเดิมที่มีคนต่อต้าน แจ้งตำรวจจับ หรือมองด้วยความสงสัย พลังแห่งการให้อภัยนี้ กลับเปลี่ยนใจชาวบ้านในแถบตอนใต้ของอเมริกา ให้เปิดประตูโบสถ์ออกมาต้อนรับ มอบอาหาร และเดินเคียงข้างไปกับพระสงฆ์กลุ่มนี้ และถ้าจะถามว่าใครคือสตาร์ที่สุดในขบวนนี้ ต้องยกให้อาโลกะ สุนัขจรจัดจากอินเดียที่มีแต้มสีขาวรูปหัวใจบนหน้าผาก อาโลกะไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่มันคือสัญลักษณ์ของมนุษยธรรมที่เรียบง่าย มันเดินเคียงข้างพระสงฆ์มาตั้งแต่อินเดียจนถึงอเมริกา ภาพของน้องหมาที่เดินอย่างสงบร่วมกับพระสงฆ์กลายเป็นไวรัลใน อินสตาแกรม และ TikTok มีคนติดตามหลายแสนคน เพราะอาโลกะพิสูจน์ให้เห็นว่า สันติภาพไม่มีกำแพงภาษา และไม่มีการแบ่งแยกสายพันธุ์ ทำไมเรื่องนี้ถึงดังระเบิดในอเมริกาตอนนี้ เพราะนี่คือ ศาสนาพุทธที่สัมผัสได้ Engaged Buddhism ครับ คนอเมริกันไม่ได้มองว่านี่คือพิธีกรรม แต่เขามองเห็นความหวัง เขาเห็นตำรวจที่เคยมาไล่ เปลี่ยนมาเป็นคนขับรถนำขบวน เขาเห็นชาวบ้านต่างศาสนามายืนร้องไห้และขอพร และเขามักจะเห็นข้อความที่พระท่านบอกเสมอว่า เราไม่ได้มาเปลี่ยนศาสนาคุณ แต่เรามาปลุกสันติภาพที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณทุกคน วันนี้เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ของการเดินทาง คณะสงฆ์กำลังมุ่งหน้าสู่รัฐนอร์ทแคโรไลนาและจะถึงวอชิงตันดีซีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก้าวแต่ละก้าวของพวกเขากำลังพิสูจน์ว่า ความเมตตาคือภาษาสากลที่ทรงพลังที่สุดในโลก แล้วคุณล่ะครับ เห็นเรื่องราวของอาโลกะและคณะสงฆ์กลุ่มนี้แล้ว คุณเชื่อไหมว่า สันติภาพสร้างได้ด้วยก้าวเล็กๆ ของเราเอง ลองคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมติดตามก้าวต่อไปของพวกเขาที่เพจ Walk for Peace ครับ